คนเก่งที่ลงมือทำน้อยกับคนที่ไม่เก่งแต่ลงมือทำมาก คุณคิดว่าใครน่าจะเป็นคนรวยกว่ากันคะ ค่ะ คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาแล้วเรียนรู้หรือว่าเก่งมาตั้งแต่เกิด พ่อแม่เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด ลูกก็เป็นคนเก่งได้เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าเป็นคนเก่งแล้วไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษา นั้นก็อาจจะกลายเป็นคนที่ล้าหลังได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่เก่ง เขาเรียนรู้ขยัน ขยันในการเรียนรู้ ขยันในการลงมือทำ โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนั้น มันก็มีมากกว่าคนที่เก่งแต่ไม่ลงมือทำใช่ไหมคะ การขยันหรือว่าการเก่ง เราเรียนรู้เราศึกษา เราจะว่าเราเก่งแล้วไม่ยอมรับที่จะเรียนรู้ ไม่ยอมรับที่จะ ศึกษาการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ต้องศึกษา ถ้าอ้างตัวเองว่าเป็นคนเก่งแต่ไม่ยอมเปิดใจรับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จมันก็จะน้อยลง รู้ว่าตัวเองไม่เก่ง แล้วเราก็ยอมรับเปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอในการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเก่งขึ้นยอดเยี่ยมขึ้น ในการที่จะสร้างรายได้หรือว่าสร้างความร่ำรวยให้เกิดขึ้นในตัวเอง ค่ะ ระหว่างคนสองคน คนที่เก่ง แต่ทำน้อย คนที่ไม่เก่ง แต่ทำมาก คุณคิดว่าใครคะ น่าจะรวยกว่ากัน ให้เขียนใต้คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ